มาค่ะ วันนี้กินอะไร น้ำมะนาวผสมแตง ปาดแช่แล้วก็แช่ไว้ในช่องฟรีซ รสชาติมันเป็นยังไงมันก็ รสชาติแตงมันเป็นยังไงมันก็เป็น กลิ่นของแตงหอมกลิ่นของแตง แล้วมันก็จะมี เหมือนมะนาวมาด้วย แต่ไม่เปรี้ยวนะ อร่อยดี จะ ถ้าเราแช่ไว้ทั้งวันแล้วตอนเย็นๆมากิน มะนาวมันก็จะกระจายออกมากๆ ฝานลงเทน้ำใส่ แล้วก็กินได้เลย จาก จากประสบการณ์ที่กินนะคะ มันจะทำให้ระบาย ใครที่ไม่ค่อยขับถ่ายทำน้ำแบบนี้กิน รับรองเข้าห้องน้ำบ่อยแน่ ภายหนึ่งวัน กินเสร็จหมดแก้วเข้าห้องน้ำทันที แก้วเนี้ย มากินอีกรอบเข้าห้องน้ำอีก กินอีกรอบเข้าห้องน้ำอีก ลองทำดู มันกันดีท็อก ช่วยให้ขับถ่ายสบายดี แล้วก็ ผิวพรรณเต่งตึง ในตระกูลผักที่ทำให้ยับยั้งการเหี่ยว แตง บรอกโคลี อะโวคาโด แล้วอีกตัวหนึ่ง ติ๊กตอก ติ๊กตอก กะหล่ำ หามากินนะคะ แซ่บดี กินเป็นสลัดก็ได้ ไม่กินแบบนี้กินเป็นสลัดก็ได้ แต่ที่ทำแบบเนี้ย มันทำให้ ถ่ายคล่อง รู้สึกสดชื่น แซ่บ